เมนูสุดอินฟินบินทะลุฟ้ากับผมบาสคอนเนอร์ไม่เชิง confirm 150,000คงไม่มีแสนเดียวเดี๋ยวจัดให้ สำหรับวันนี้ก็ไปในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปคู่ระหว่างมอลโดวาเนี่ยก็จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางนอร์เวย์นะครับมอลโดวานัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเยือนเสมอให้กับยิบรอตาร์มาด้วยสกอร์1-1ในศึกกระชับมิตรนัดที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่น5นัดหลังชนะ3เสมอ1และแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่ดีเลยแหละครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมาคาดว่าน่าจะเปิดสนามใช้ formation 5-3-2 list ตัวหลักคร่าวๆเนี่ยก็จะมีปาลิก้าลิต้าและมอสปานมาชมทีมอย่างนอร์เวย์บ้างนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดสนามถล่มคาซัคสถานมาด้วยสกอร์5-0ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่น5นัดหลังชนะ4และแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันเลยล่ะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้เท่าที่ผมดูมาคาดว่าน่าจะบุกไปใช้ formation counter attack 4-3-3 list ตัวหลักคร่าวๆก็จะมีเยนฮาวเก้มาร์ตินโอเดกาดและหน้าเป้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ head to head ของทั้ง2ทีมย้อนกลับไปเมื่อปี 2014นัดที่เจอกันล่าสุดก็เป็นทางด้านฝั่งของนอร์เวย์เนี่ยที่เฉือนเอาชนะไป2-1ส่วนมอลโดวาเนี่ยไม่เคยเอาชนะนอร์เวย์ได้เลยแต่ปัจจุบันแนวรุกของทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยแต่ปัญหาของทั้ง2ทีมณปัจจุบันที่ยังเห็นได้ชัดอยู่ก็คือแนวรับเนี่ยที่ยังจูนกันไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ด้วยกระแสและเงื่อนไขที่เปิดมาให้มองบนปีนเสาไฟฟ้าเนี่ยแค่2เสาไฟฟ้าครึ่งเท่านั้นแนะนำมองบนปีนเสาไฟฟ้าเต็มกราฟได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ